เราเปิดไฟทิ้งไว้ ในบริเวณกูโบได้ไหม เราเปิดไฟทิ้งไว้ในบริเวณกูโบได้ไหม พี่น้องครับ นี่ตอบกันตรงไปตรงมาตามหลักฟุกอฮะ ตามหลักนิติศาสตร์อิสลาม ไม่ว่าจะในกิตับอะไรทั่วไปนั่นแหละ ถ้าพี่น้องเรียนในบุกยะก็มี เรียนไปเรียนมาจะเจอนะครับพี่น้อง ในฟอเราะห์มาซาเอลก็มี การติดไฟในกูโบ ถ้าไม่มีความจำเป็นจะฮุกมฮารามครับ เราฝังมายะกลางคืนไอ้นั้นเราจำเป็นแหละ ไม่พาไฟก็เดินสะดุดนะทิ่ม <laughs> ท้องทะลุเลย อนุญาตใช้ไฟได้ แต่เมื่อฝังเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่านตัลเกณฑ์อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไม่มีความจำเป็นกับการใช้ไฟ ดับมันเสียพาออกไปเสีย เข้าใจนะครับอย่าตั้งแล้วก็ทิ้งไว้โดยที่ไม่ใช้ประโยชน์อะไรใดๆเลย ฮารามนะครับไม่ใช่มักโรนะฮาราม แต่ถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้ในบ้านไม่ใช่กูโบในบ้าน อันนั้นจะฮุกมมักโร ทำไมมุบัซซิร อินนัลมุบัซซิรีนกานูอิควานัชชัยฏีนวะกานัชชัยฏอนุลิร็อบบิฮิกุฟูรอนั่นในอัลกุรอาน ฉะนั้น เราอย่าเปิดไฟทิ้งไว้ในกูโบโดยที่เราไม่ได้ใช้งาน ต้องการใช้งานอ้าวเปิด ไม่ต้องการแล้วใช้งานปิดเสีย ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ได้ เสียหายสองกระทงหนึ่งฮารามสอง สุรีสุร่ายทรัพยากรเปล่าๆ ในอิสลามเรานี่อัลอิกติซอดุมินัลอีมาน ความประหยัดมัธยัสถ์รู้คุณค่าของแต่ละสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอีมาน ไม่ได้หมายความว่าพอเรารวยแล้วสุรีสุร่ายได้นะศาสนาไม่อนุญาตนะ เรากินข้าวจานครึ่ง อิ่มจานหนึ่งอิ่มแต่เรารวยด้วยรายได้เราวันละแสนเนี่ย เราเท่าแก่พลอยบ่อพลอยของเราล่ะ กินข้าวจานหนึ่งจะสั่งมาเลย20 จาน แพงที่สุดในรัฐตัวเองกินจานเดียวไอ้ที่เหลือเอาเททิ้งสั่งลูกน้องเททิ้ง ทำว่าได้แบบนั้น ไม่ได้ เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราสั่งแล้วก็เลี้ยงคนอันนั้นได้ซอดาเกาะห์แล้ว แต่นี่สั่งมาตัวเองก็ไม่ได้กิน แต่อยากจะโชว์ว่าเรารวยอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้